رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจากพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมุสลิมวันนี้นะครับทาง New TM กับผมฮัจญีดาวุฒมันอาดัมกับอาจารย์ชลิตปินสุวรรณหรือว่าอิหม่ามฮานาฟีของมัสยิดสุลต่านสุลต่านชานะครับในค่ำคืนที่สำคัญมากๆนะครับของผู้ศรัทธาในเดือนรอมฎอนค่ำคืนไลลาตุลกอดร์วันที่ 27 ของเดือนรอมฎอนมีคุณค่าความสำคัญอย่างไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างเฝ้าคอยรอคอยนะครับรอคอยที่จะทำความดี ขอจากอัลเลาะห์ตะอาลานะครับให้เราได้มีชีวิตมาได้ประกอบศาสนกิจนะครับมาถึงเดือนรอมฎอนในค่ำคืนวันที่ 27 นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้จะได้ทำความดีได้รับคุณค่าอย่างไรนะครับกับอาจารย์ชลิตพินสุวรรณนะครับหัวหน้าฝ่ายประนีประนอมครอบครัวและมรดกของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาและท่านดำรงตำแหน่ง อิหม่ามของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชานะครับเชิญพบกับท่านครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ขอความสันติสุขนะครับขอความเมตตาขอความกรุณาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กับพี่น้องที่กำลังชมรายการ มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาในช่วงของค่ำคืนไลลาตุลกอดร์หรือค่ำคืนที่ 27 ที่เราส่วนใหญ่แล้วก็กำลังแสวงหา ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องที่ อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงแม้ว่าเรา จะไม่สามารถ ไปละหมาดตะเราะวีห์ที่มัสยิดได้ ในขณะที่ขณะนี้นะครับขณะนี้ทางสำนักจุฬาได้ผ่อนปรนผ่อนผัน
ครับ
ในช่วงระยะห่างทางสังคม และก็ พวกเราก็ไปละหมาดกันที่มัสยิดบ้าง ก็ไม่เกิน5คน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะละหมาดที่บ้าน
ครับ
ร่วมกับภรรยาลูกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของไลลาตุลกอดร์ เป็นค่ำคืนที่พวกเราผู้ศรัทธาแสวงหา ซึ่งมีไลลาตุลกอดร์เนี่ยซึ่งมีคุณค่า ถึง 1,000 เดือนไครุนมินอัลฟิชะ
อืม
ถึง 1,000 เดือน ทีนี้ถ้าหากว่าเรา ได้ออกซะกาต ก่อนที่จะหมดเดือนรอมฎอน เราได้บริจาค
อืม
เราได้ ทำบุญกุศลไปเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมัสยิดสุลต่านสุไลมานชา ซึ่งขณะนี้เรากำลังที่จะทำ อาคาร ที่รับฝากรถ
อืม
ตอนช่วงก่อนเราก็ได้อธิบาย
ครับ
ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสวนอินทผลัม
อืม
เหมือนกับยุคของเหล่าซอฮาบะห์
ครับ
ซึ่งซอฮาบะห์นั้นก็นำไม่ว่าจะเป็น ตอนฮะหรืออุมัรอิบนุคอตตอบ ได้นำสวนที่มีค่ามหาศาลเนี่ยมาบริจาคให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม สวัสดีครับ
ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ให้กลับไปให้อุมัรอิบนุคอตตอบหรือ ตอนฮะเนี่ยไปดูแลสิ่งที่เขาวะคับเอาไว้ ไปดูแลและก็ ให้จัดการบริจาค ให้กับลูกหลาน
อืม
และก็ให้กับพี่น้องที่ยากจนคนอื่นๆด้วย ส่วนเหล่านี้ ขายไม่ได้ ให้ใครก็ไม่ได้รับมรดกลูกรับมรดกก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าเป็นที่วะคับเรียบร้อยแล้ว ทำนองเดียวกัน มัสยิดสุลต่านได้ดำริได้ดำเนินการ
ครับ
โครงการที่รับฝากรถเนี่ยนะครับ ก็มีความกว้าง 18 เมตรยาว 40 เมตร แล้วก็เราก็ได้ทำได้ปลูกเสา แล้วก็ก่ออิฐไปสี่ห้าไปห้าก้อนเรียบร้อยแล้ว
อืม
และก็สิ่งที่เรากำลังที่จะดำเนินการให้มันแล้วเสร็จนั่นก็คือการที่จะต้องทำโครงสร้างหลังคา สร้างหลังคา แล้วก็ลาดพื้นคอนกรีตแล้วก็ทำถนนคอนกรีต ซึ่งขณะนี้ ยอดที่เราต้องการก็ประมาณ 330,000 กว่าบาท 330,000 บาท เพราะช่วงก่อนเราบอกว่าตัวกลมๆ 340,000 เป็นฮัมดุลิลละห์นะครับว่าพี่น้องก็บริจาคเข้ามา
ครับ อืม
ในสิ่งที่เราจะต้องบอกกับพี่น้องว่า ถ้าหากว่าพี่น้องบริจาคเข้ามาในช่วงนี้ หรือพี่น้องอาจจะชมรายการมาในช่วงที่ ช่วงเทปมันอาจจะออกไป ในช่วงก่อนรายา
ครับ
ก่อนอีฎุลฟิตรี
ครับ
อาจจะเป็น ช่วง วันที่ 23 หรือ
ครับ
24 ก็ พี่น้องที่เคยตั้งใจว่าจะบริจาคจะช่วยเหลือ
ครับ
แต่ยังไม่ได้บริจาค ฉะนั้น ช่วงนี้พี่น้องก็สามารถบริจาค แต่ผมคาดว่าเทปออกเนี่ยคงจะก่อนฮารายอฮัจญีหรือวันอีฎุลฟิตรี
ครับ
ก่อนที่จะออก เมื่อมันมีคุณค่าเนี่ย คุณค่าพี่น้องบริจาคเข้ามา 1,000 บาท 2,000 บาท 5,000 3,000 10,000 บาทเนี่ย มันก็ต้องคูณด้วย มันต้องค่อยรุนเป็นอันฟิชา
อืม
มันต้องคูณด้วย 1,000 เดือน
อืม
นะครับต้องคูณด้วย 1,000 เดือน พอ 1,000 เดือนเนี่ยสิ่งที่ติดตามมา คุณค่าเหล่านี้ยังมีอีกมากมาย
อืม
ประการหนึ่งก็คือท่าน ศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสดามุฮัมมัด เราได้กล่าวโดยรายงานโดยอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเนี่ยบอกว่าอิซามาตาอิบนีอาดัมอินกอตออามาลูอิลลาซะลาซิน เมื่อมนุษย์เสียชีวิตลงทุกอย่างขาด แปลว่าอามาลต่างๆที่เคยทำไว้ ช่วงก่อนนั้น มันก็ขาดสิ้น มันจะไม่ถึงไปยังคนที่เสียชีวิตคนที่ตาย
อืม
นอกจาก3ประการ นั่นก็คือ1ซอดะกอเตนญาริยะเตนการบริจาคที่เป็นสาธารณสมบัติ เป็นการบริจาคที่เป็นวะกัฟญาริยะห์ เป็นโอกาสทองของพี่น้องที่จะได้วะกัฟญาริยะห์เข้ามา
อืม
เพราะว่าการวะกัฟญาริยะห์เนี่ยมันเป็นสิ่ง ที่ไหลแปลว่าความดีต่างๆที่เราทำเอาไว้ ความดีเหล่านี้มันจะถึงไปยังคนที่เราเนียดให้ถึง
ครับ
อย่างเช่นเราทำวะกัฟญาริยะห์ให้กับพ่อแม่
อืม
วะกัฟญาริยะห์ให้กับคนที่เรารักหรือเราวะกัฟญาริยะห์ให้กับตัวของเราเอง เพราะว่าการที่เราวะกัฟให้ตัวของเราเองเนี่ย มันจะดีกว่ารอให้คนอื่นทำให้
อืม
อย่างเช่นลูกหรือคนที่เรารักภรรยาหรือสามีการที่เราวะกัฟให้กับตัวเราเองเป็นคุณค่ามากกว่าเพราะมันทำมันได้อย่างแน่นอนเพราะเราทำในช่วงที่เรามีชีวิต
ครับ อืม ครับ อืม
การวะกัฟญาริยะห์เนี่ยมันจะมีผล บุญตลอดกาลจนกว่าสิ่งที่เรา ได้วะกัฟไปไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็น ที่ลานที่รับฝากรถที่เป็นการจัดการบริหาร นำไปสู่ ในเรื่องของการสวัสดิการแก่เด็ก
อืม
เด็กผู้ยากไร้
อืม
เด็กกำพร้าคนยากจน
ครับ
หรือโครงการต่างๆที่เราจะดำเนินการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโครงการในการอบรมเยาวชนก่อนแต่งงานโครงการอบรมเตรียมความพร้อมให้ เยาวชน เตรียมความพร้อมที่จะ ดำรงตำแหน่งอิหมัม
อืม
หมายความว่าเขาเหล่านั้นจะต้องมาเรียนรู้ในวิถีอิสลามในการเป็นภาวะผู้นำ
ครับ
ตัวอย่างเพราะอย่างยิ่งการยืนอยู่ข้างหน้า
อืม
อ่านฟาติฮะห์ก็ดีอ่านซูเราะห์ก็ดีอ่านตะฮิยัตก็ดีอ่าน ศอลาวาตรอซูลก็ดี เขาเรียกว่าศอลาวาตต่อท่านศาสดาก็ดี
ครับ
เด็กเหล่านี้ต้องเรียนรู้มาเป็นผู้นำ ฉะนั้น ถามว่าเงินงบประมาณเราได้มาจากไหน
อืม
ปัจจุบันนี้ในช่วงโควิดหรืออีก 2-3 ปีข้างหน้า
ครับ
เราไม่รู้ว่าโควิดนี้จะไปจากเราหรือจะอยู่ต่อ
อืม
ฉะนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม เราก็ต้องหางบประมาณมาใช้จ่าย
อืม
งบประมาณที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเอง
อืม
นั่นก็คือมัสยิดจะต้องยืนบนลำแข้งลำขาของตัวเอง
อืม
ในการจัดอบรม ไม่ว่าจะเป็น เมื่อกี้เราคุยกันถึงพ่อผู้นำแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทีมคณะของกลุ่มภรรยาทั้งหลาย
อืม
ที่จะต้องเรียนรู้ถึงหน้าที่ของเธอเหล่านั้นที่จะต้องปฏิบัติต่อสามีต่อปฏิบัติต่อลูกในการอบรมฟูมฟักลูกหลานเหล่านี้ให้มี อีหม่านให้มีมารยาทที่ดี ในส่วนเหล่านี้ต้องใช้งบประมาณต้องใช้ประมาณในการที่จะชักจูง
ครับ
ให้กลุ่มเหล่านี้เข้ามา
การ
สู่โครงการต่างๆเนี่ย มันต้องใช้อาหาร มันต้องใช้ค่าเดินทาง
อืม
เป็นสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆให้เขาเหล่านี้ ได้เข้ามาเข้าสู่โครงการ
อืม
ฉะนั้นโครงการของเราที่กำลังทำอยู่นี้ก็อยากจะให้พี่น้อง มุสลิมพี่น้องผู้ใหญ่ใจดี ช่วยกันร่วมบริจาคครับ 9270452735 ธนาคารกรุงไทยสาขาสิงหนครตามเลขบัญชีที่อยู่หน้าจอที่ท่านกำลังชมรายการนี้อยู่ ซึ่งรายการนี้ ผมคาดว่ายังอยู่ในช่วงรอมฎอน
ครับ
พี่น้องจะต้องช่วยกันบริจาค อย่างน้อยที่สุดนะครับให้เหลืออยู่ 300,000 กลมๆมันจะหมายความว่าในช่วงนี้พี่น้องบริจาคมาสัก 30,000 ปัดในส่วนที่เป็นเศษ
อืม ครับ อืม
ปัด 30,000 ออกให้เหลือ 300,000 อย่างน้อย 30,000 เนี่ยนะครับ ที่พี่น้องบริจาคเข้ามาเนี่ย เราจะนำมาเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าแรงงาน
อืม
ค่าแรงค่าช่าง เพราะเราเวลาก่อสร้างเนี่ยเราจะจ่ายเป็น รายวัน
ครับ
เพราะฉะนั้น ลูกน้องของช่างหรือช่างเนี่ย รวมแล้ว6คน
อืม
6 คนค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 2,800 2,800 เนี่ยถ้า10 วันมันก็ 28,000 ก็ได้10 วัน
อืม
ก็อยากให้พี่น้องได้อนุเคราะห์ตรงนี้เข้ามา ในส่วนของ วัสดุ
อืม
นะครับโครงสร้างเหล็กเนี่ยเราไปเจรจา กับร้านวัสดุ ว่า ในส่วนของโครงสร้างหลังคา เราขอเครดิต สัก แต่ก่อนให้ 50,000 แต่เดี๋ยวนี้ประมาณสัก 70,000 ถึง 80,000 บาท
อืม
พี่น้องอาจจะ ถามว่า ผมพูด 30,000 เป็นแค่ค่าแรงได้10
อืม
วัน ได้10 วันและค่าวัสดุล่ะจะเอามาจากไหน
อืม
ก็อย่างน้อยคาดว่าพี่น้องส่วนอื่นๆ เห็นเรายากลำบากเห็นเรา ต่อสู้ดิ้นรนและก็บากหน้า ยอมรับความเป็นสภาพหนี้หมายถึงยอมเป็นหนี้โดยเราผมเนี่ยจะรับผิดชอบ
อืม คือเป็นหนี้ก่อน
เป็นหนี้ก่อนแล้วรับผิดชอบเอง
ครับแล้วก็มา
รับผิดชอบเองแล้วก็ค่อยมาคุยมาพูดจา
อืมอืม
แต่คาดว่าพี่น้องคงจะไม่ใจดำ
อืม
นะครับอย่างน้อยก็พี่น้องอาจจะบริจาคเข้ามาในส่วนของค่าวัสดุด้วย
ครับ
ค่าแรงด้วย อย่างน้อยก็จะได้ทวีคูณมา
อืม
แต่ว่าเราจะเป็นจะต้องบอกข้อเท็จจริงกับพี่น้องว่า เราณเวลานี้จะจำเป็นที่จะต้องทำโครงสร้าง หลังคาให้แล้วเสร็จให้ได้
อืม
ในช่วงนี้ในช่วงเดือน
ครับ
รอมฎอนเดือนชะวาลเนี่ย
ครับ
นะครับก็อย่างน้อยพี่น้องจะต้องเห็นว่าเราตั้งใจจริง แล้วก็บอกกล่าวกับพี่น้องมาหลายตอนแล้วก็รับสภาพหนี้เองนะครับ
อืม
ก็ถ้าหากว่าพี่น้องไม่ช่วยบริจาคเข้ามา
อืม
เราก็ต้องดำเนินการ
อืม
ต่อไป ถามว่าแล้วเงินที่จะต้องมาชำระหนี้ ในส่วนของค่ารับของร้านวัสดุเนี่ยจะเอามาจากไหน ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่า เราก็ต้องไปคุยกับ เจ้าของร้านวัสดุว่า
อืม
ขณะนี้เงินมันไม่เข้ามา
อืม
เราให้เรา จัดทำกุศลก่อนได้ไหม
อืม
หรือ ต้องรอโควิดสักหน่อยนึง
อืม
แต่เราก็จะพยายามทยอยจ่าย เพราะเทปเนี่ยเราต้องออกทุกอาทิตย์ ซึ่งขณะนี้เราก็ต้อง จ่าย ค่าตอบแทน การออกรายการ
อืม
ค่าเวลาของ New TM ด้วย
ครับ
ตอนนี้เรามีภาระ ประการหนึ่งก็คือเราจะต้องหาเงินบางส่วนมาจ่ายค่าเวลา
อืม
เพื่อจะช่วย ทาง New TM ด้วยนะครับก็ขณะนี้เราก็ต้องมีภาระในการจ่ายก็เดือนหนึ่งหมื่นกว่า
อืม
พี่น้องบริจาคเข้ามาผมก็ต้องเทิร์นกลับไปที่ TM หมื่นกว่าบาท ส่วนที่เหลือผมก็จะต้องมาจากการบริหารอาคาร ที่รับฝากรถ
อืม
ผู้จะมีรายได้ในการสวัสดิการให้กับครูบาอาจารย์ให้กับโครงการต่างๆในการที่จะดำเนินการต่อไป
อืม อืม
ถ้าหากว่าเราไม่มีรายได้ โครงการต่างๆก็คงหยุดไป ฉะนั้นเรามีแต่มัสยิดไว้เฉพาะละหมาด
อืม
กิจกรรมอื่นคงจะห่างเหินไป ก็อยากจะบอกกับพี่น้อง ถึงความในใจนะครับว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องขยับขับเคลื่อน ถึงแม้ว่าเรามีรายจ่าย ในส่วนที่หนึ่งก็คือคุยกันไปแล้ว เรื่องของค่าเวลาที่จะต้องช่วย TMT New TM ด้วย
ครับ
ประการที่สองเราก็ต้องหากว่ามันมีรายได้เพิ่มมาจะต้องทำ โครงสร้างให้แล้วเสร็จนะครับโครงสร้างให้แล้วเสร็จก็เหมือนกับตัวเลขที่อยู่หน้าจอ
ครับ
จริงๆก็คือ 300,000
ครับ
300,000 330,000
330,000ครับ
30,000 ในส่วนต่อมา ถ้าเรา ได้พอโครงสร้างของอาคารที่รับฝากรถเสร็จ มันจะนำมามีรายได้เราก็จะมาทำกิจกร
อืม อืมอืม
รม ในส่วนของพี่น้องผมคาดว่าพี่น้องฟังรายการนี้
อืม
พี่น้องก็โทรเข้ามา ขณะนี้ผมก็กำลังนั่งอยู่ที่หน้าจอทีวี
ครับ
กำลังรอรับสายจากพี่น้อง
สายตรงเลยเบอร์ตรงของอาจารย์เลย
สายครับเบอร์ตรงและก็เบอร์ที่อยู่หน้าจอ
ครับ
นะครับก็อยากให้พี่น้องบริจาคเข้ามา เพราะผมเห็นรายการต่างๆของ New TM ของรายการทีวีช่องอื่น
อืม
รู้สึกกับพี่น้องมีความสุขมาก
อืม
ในการช่วยบริจาคตามอัตภาพมี500มี 1,000 มี 2,000 มี 3,000 มี 10,000 นะครับ
อืม
หรือเกือบ 5,000 ก็มีเกือบ 20,000 ก็มี
อืม
ดูแล้วผมมีความสุขนะครับว่าพี่น้องเนี่ยจนกระทั่งว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
บุคลากรวิทยากรที่นั่งจอทีวีเรารับสาย นะครับในช่วงต่างๆเนี่ย รับสายเหมือนกับรับสายไม่ทัน
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งในค่ำคืน27นะครับ
อืม
27รับสายไม่ทันว่ามีความสุขมากพี่น้องที่บริจาคเข้ามาที่ดูก็แข่
อืม
งกันบริจาค
อืม
ผมรู้สึกว่าพี่น้องก็มีความสุข
อืม
และมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องบริจาคเข้ามาคูณ 1,000 เดือนบริจาคเข้ามา
อืม
คูณ 1,000 เดือนทุกอย่างความดีทั้งหมดแม้แต่พี่น้องตั้งใจเนี่ยว่าฉันอยากจะบริจาคแต่ว่าคืนยังไม่มี นะครับแต่พี่น้องเนี่ยพี่น้องตั้งใจเจตนารมณ์ที่ดีว่า
อืม
เมื่อเงินมาเข้ามาช่วงไหนนะครับ200 300 1,000 5,000เนี่ย จะบริจาค พอพี่น้องตั้งใจปุ๊บเนี่ย ตั้งใจบริจาคปุ๊บเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งให้มาลาอิกะฮ์บันทึกความดีของท่านแล้วว่าต้องได้
อืม
1,000 เดือน
อืม
ถ้าวันไหนที่ท่านโอนเข้ามา 1,000 เดือนเกิดแต่ก็ ทางมาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะบันทึกไว้และความดีว่าคนนี้นะครับไม่ว่าจะฮัจญะห์ที่ไหน ฮัจญีที่ไหนหรือผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเนี่ย
อืม
ตั้งใจจะเนี่ยจังว่าถ้าฉันยังตังโครงการนี้ท่านเหมาคนเดียวก็ได้
อืม
ท่านเนี่ยเอาให้พอท่านได้โครงการอะไรมา ท่านอาจจะขายที่ดินได้ท่านอาจจะได้หนี้สิน กลับคืนมามีคนมายืมท่าน1 ล้าน 2 ล้าน 2-3 แสน ท่านได้ หนี้กลับมานะครับท่านก็สามารถที่จะบริจาคได้ตามอัตภาพนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียกร้องเชิญชวนพี่น้องให้ช่วยกันบริจาคให้โครงการให้มันเดินได้นะครับพี่น้องที่มีเกียรติครับในช่วงรอมฎอน
อืม
พี่น้องมีความตั้งใจอย่างมากสุขภาพของพี่น้อง เพราะในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยคุณวุฒิ
ครับ
มุสลิมทั่วโลกเนี่ยเขาจะจัดการสะสางคำนวณ ซะกาตของตัวเอง
น่าเรื่องของซะกาตเลยแหละ
เอาซะกาตไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง เครื่องประดับทองคำเนี่ยนะครับถ้ามีน้ำหนักเกิน6บาท เกินไปเนี่ย ก็มี20บาทก็มี10บาทก็มีทองคำแท่งเนี่ยเขาที่เกินเนี่ยก็จะต้องออกซะกาตด้วย
อืม
และก็ทรัพย์สินห้างร้านที่เขาเปิด ร้านค้านะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขายอะไรก็แล้วแต่ขายเสื้อผ้าขายวัสดุก่อสร้าง ขาย อาหารการกิน
อืม
ถ้าหากว่าคำนวณมาแล้วเนี่ยสินค้าในร้านเนี่ยเป็นร้านเนี่ยก็ต้องออกซะกาตด้วย
อืม
2.5 หรือไม่ก็ทรัพย์สินที่ท่านฝากไว้ ที่ธนาคาร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจำนวน1ล้านบาทหรือ200,000เกินขึ้นไป เพราะว่าพิกัดในการเอาซะกาตเนี่ยมันจะต้อง จำนวน เท่ากับทองคำหนัก6บาท
อืม
หรือ5บาท5บาท3สลึง
อืม
นะครับตีว่า6บาทกลมๆ6บาท
ครับ ทองคำเป็นตัวตั้งนะฮะ
ทองคำเป็นตัวตั้ง ถ้าหากว่าท่านมีเงินฝากธนาคารเนี่ย นะครับ 200,000 กว่า หรือ มากกว่านั้น ท่านก็ต้องเอาซะกาต 2.5 ถ้าหากว่าท่านไม่ออกซะกาตเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่คัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตักเตือนเอาไว้ว่า
อืม อืม
ในวันกิยามะห์นั้น ใครก็ตามที่มีทรัพย์สินและก็ไม่ยอมออกซะกาต ทรัพย์สินเหล่านั้นถูกหลอมให้เป็นไฟ เป็นไฟที่ถูกเผาไหม้และก็เอามานาบ ที่หน้าผากที่ใบหน้าที่ข้างหลังที่รอบๆร่างกายของบุคคลคนนั้น
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
และในขณะเดียวกันในสุสานเนี่ย คนที่ไม่ออกซะกาตเนี่ย ทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะกลายไปเป็น งูนะงูที่มาคอย กัดมาคอย แทะมาคอยกิน
อืม
มาคอยทรมานที่มัน อันตรายมากมันเจ็บปวดมาก หยดน้ำพิษของงูตัวนั้นสัตว์ร้ายตัวนั้น ที่มันคอยเกิด เกาะกิน วิญญาณ ที่ไม่ออกซะกาตนะครับ บางหะดีษบอกว่าถ้าว่าหยดน้ำนั้นหยดพิษนั้น หล่นตกหล่นมาที่ดุนยาเนี่ย ดุนยานี้ก็จะเผาไหม้หมด
อืม
ความรุนแรงของพิษ ฉะนั้นอิยาซุบิลละห์นะครับขออัลเลาะห์คุ้มครองให้พี่น้องมุสลิมทั่วประเทศที่มีทรัพย์สินที่เหมาะสมที่จะเอาซะกาตนะครับให้ปลอดภัยจากอาซาบต่างๆในกุโบร์และอาซาบต่างๆในวันกิยามะห์ เมื่อพี่น้องทราบถึงคุณค่าเหล่านี้แล้วโดยเฉพาะยิ่งในเดือนรอมฎอนท่านก็ปลดปล่อยหลายเรื่องด้วยกัน
อืม
แม้แต่หะดีษของ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่รายงาน โดยอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าอันนะอาเราบียัน อัตันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชาวอาหรับคนหนึ่งนะครับมาหาท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่ายารอซูลุลลอฮ์จงแนะนำฉันในสิ่งที่ฉันได้ปฏิบัติแล้วฉันจะได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า ตะบุดุลลอฮะลาตุชริกบิฮิชัยอันท่านอย่านำสิ่งใดมาภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตุกีมุสศอลาห์มักตูบะห์ท่านทั้งหลายจงละหมาดห้าเวลา วะตุอัดดิซซะกาตะมัฟรูดะห์ท่านทั้งหลายจะต้องบริจาคทานที่เป็นวาญิบคือซะกาตนั่นเอง วะตะซูมุรรอมฎอนท่านจะต้องถือศีลอด กอละ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า วัลลอฮิ วัลลซีนัฟซีบิยาดีลาอาซีดูอะลาฮาซาชายคนนั้นนะครับชาย อาหรับยันที่มาหาท่านนบีกล่าวว่า ฉันขอสาบาน ด้วยมือด้วยพระหัตถ์ของพระองค์นะครับพูดง่ายๆว่าด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ฉันจะไม่เพิ่มเติมอามาน อื่นจากนี้ต่อไป คือหมายความว่า ฉันจะปฏิบัติตามที่ท่านรอซูลชี้แนะแนะนำพอชายคนนั้นกลับไปหันหลังกลับไป ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ผู้ใดที่ต้องการเห็นชาวสวรรค์ก็ต้องดูชายคนนี้ ชาวสวรรค์
ครับ
แปลว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รับรองว่าใครก็ตามที่ไม่ชิริกต่ออัลลอฮ์ใครก็ตามที่ละหมาดห้าเวลาใครก็ตามที่เอาซะกัตตามมัฟรูดะห์ พอถึงพิกัดเอาซะกัตแล้วก็เขาถือบทรอมฎอนในเดือนรอมฎอน เขาจะได้เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องช่วยกันบริจาค 927-045-2735 ธนาคารกรุงไทยสาขาสิงหนครนะครับในช่วงปลายเดือนรอมฎอนนี้ก็อยากให้พี่น้อง ได้บริจาคกันจริงๆนะครับถึงแม้ว่าท่านบริจาคไปที่อื่นแล้ว ที่ในมูลนิธิอื่นที่ ญาติพี่น้องของพวกท่านแต่มัสยิดสุลต่านก็มีความมุ่งหวังอยากให้ท่านช่วยบริจาคเข้ามาด้วยเพื่อจะได้ดำเนินการโครงการต่างๆที่ผมได้พูดจาบอกกล่าวเปิดใจกับพี่น้องไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้พี่น้องมี อีหม่านมีตักวามีอิคลาสนะครับได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หวังจากพี่น้องว่าถึงแม้ว่าซะกาตของท่านท่านได้ออกไปหมดแล้วแต่ว่าการซอดาเกาะห์ที่เป็นตะตะวะที่เป็นความสมัครใจ 500 บาท 1,000 บาท 2,000 บาทก็อยากให้พี่น้องบริจาคเข้ามาให้เป็นวะกัฟญาริยะห์ในความตั้งใจของพี่น้องและก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องปลอดภัยจาก เชื้อไวรัส โคโรนาซึ่งมันเป็น เชื้อโรคที่ร้ายกาจที่ ฆ่าชีวิตของพี่น้องทั่วโลกเป็นแสนแล้วแค่นั้นอยากให้พี่น้องได้รับความปลอดภัย ในเชื้อโรคเหล่านี้ด้วยและก็ให้พี่น้องมีความเพิ่มพูนอีมานและตักวาด้วยครับผมและคุณวุฒิจากลาพี่น้องไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์
رمضان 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 يا حبيب.